ดีไหม เมื่อน้องได้อาบน้ำแต่ว่าพี่ไม่ได้อาบน้ำเลย เอาผมไปอาบน้ำอยู่นี้เลย ดูวัยรุ่นหน้าลายครับท่านผู้ชม วัยรุ่นหน้าลาย ลายเพราะอะไร ลายเพราะว่าโดนงาน้องนะ น้องโดนน้ำมาเมื่อกี้คึกใหญ่เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าน้ำเฮ้ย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  น้ำเยี่ยวน้ำเยี่ยวลูกไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่เอาไม่เอา เอะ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  ออกตดด้วย โอ้ยัง โอ้โหใกล้จะถึง เวลาแสดงแล้วนะครับ ขอสักคลิปหนึ่งก่อน พอให้ FC หายคิดถึง เช็คของเช็คของอยู่นะฮะ เชื้อพ่อมันแรง <laughs> ก่อนต้องขับออกแล้ววันนี้ นี่ ใส่กล้องโชว์เลย เอา เอา เอาทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยทีนี้ ทั้งน้ำทั้งเนื้อ <laughs> ประมาณ อาบน้ำเสร็จก็จะอารมณ์ประมาณนี้นะครับถูบ้างคันบ้างนะ สองพี่น้องสองแสบ นี่เขามีงานนะ <laughs> เฮ้ยอยากบวกว่ะอยากบวกว่ะเฮ้ยเฮ้ยอยากบวกว่ะเฮ้ย นั่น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 โดนตาพี่นั่นน่ะ โดนตาพี่นั่นน่ะ เฮ้ย เฮ้ยต้องจับแยกนะครับแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวโดนหูโดนตากันเรียบร้อยเลย นั่นเช็คของอีกแล้ว เฮ้ยอันนี้เช็คของอีกแล้วเสร็จกูได้โอ้งูเขียวหน่อยงูเขียวหน่อย <laughs> โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวพาแสนคูณอาบน้ำเตรียมตัวไปแสดงก่อนเนาะเข้าใจไหมลูกอย่าดื้อนะอยู่บ้านนะอย่าดื้อนะเข้าใจไหม อยู่บ้านห้ามดื้อนะ โอเค โอเคสวัสดีครับ ผมไปแล้วครับฝากติดตามด้วยครับผม